โครงการ30บาทรักษาทุกที่เริ่มต้นใช้งานได้จริงวันใดนะครับล่าสุดนะครับคุณ สมศักดิ์เทพสุทินนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้ออกมาเปิดเผยแล้วนะครับโครงการสำหรับ30บาทรักษาทุกที่นะครับก็มีการใช้นะครับนำร่องมาตั้งแต่ต้นปี 2567 แล้วนะครับจนวันถึงตอนนี้นะครับ บางโรงพยาบาลนะครับก็ยังไม่ได้เข้าร่วมนะครับสำหรับโครงการ30บาทรักษาทุกที่นะครับล่าสุดนะครับ นายกเตรียมเปิดนะครับสำหรับโครงการ30บาทรักษาทุกที่ในวันที่25ธันวาคม 2567 นี้นะครับก็จะทำการเปิดนะครับการใช้โครงการนะครับ30บาทรักษาทุกที่นะครับก็สำหรับใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับหรือว่าเดินทางไปกรุงเทพนะครับท่านมีบัตร30บาทนะครับหรือว่าบัตรประชาชน